การดูแลรักษาใบอ่อนของทุเรียนเรานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าชุดใบแต่ละชุดที่เราได้มาเนี่ยเขาต้องมีการดึงอาหารจากต้น เพื่อที่จะมา สร้างอาหารสำหรับการแตกใบอ่อนนะฮะและในขณะที่เขากำลังแตกใบอ่อนเนี่ยพืชหรือต้นทุเรียนเราเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะกินอาหารนะฮะการใส่ปุ๋ยให้ตรงกับช่วงจังหวะที่เขาต้องการใช้ หลังจากที่ได้ใบมาแล้วเนี่ยการบำรุงการดูแลไม่ให้แมลงศัตรูพืชมากัดกินมากัดแทะใบเราเนี่ยไม่ให้ใบเราเสียหาย เพราะว่าในทุกๆชุดใบที่เราได้มาเนี่ยจะทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยโตแบบทวีคูณนะฮะ คือในการแตกใบอ่อนของต้นทุเรียนเนี่ยอาจจะออกมา 5 ชั้นใบ 7 ชั้นใบ 9 ชั้นใบ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นทุเรียน แล้วแต่อากาศ แล้วแต่ความชื้นสัมผัสด้วยนะฮะถ้าต้นทุเรียนเรามีความสมบูรณ์มาก ชุดใบที่ออกมาก็จะออกมามากนะครับ การดูแลการฉีดยาการใส่ปุ๋ยต้องทำให้ตรงกับช่วงจังหวะนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยโตไวสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการดูแลใบอ่อนของต้นทุเรียน